แรกนะคงมีปัญหาเพราะต้นแบบมีอยู่แล้วเมื่อกี้ เติมสองตัดสองเป็น สอง x ลบหนึ่งกำลัง หนึ่งร้อยสอง หารด้วยสองร้อยสี่ บวกด้วย สอง x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งร้อยหนึ่ง หารด้วยหนึ่งร้อยหนึ่ง บวกแคทแมว ชัวร์ไหมพี่เป็ด เอาสามคูณก่อน สาม x บวกเก้า สามคูณตัดสาม สาม x บวกห้า dx แบ่งออกเป็นสองส่วนหนึ่งส่วนสาม สาม x บวกห้าหารด้วย สาม x บวกห้าบวกด้วย สี่ส่วนด้วยรูท สาม x บวกห้า นะครับ แบ่งเพื่อให้มันตัดได้นะครับแบ่งเพื่อให้มันตัดได้ กลายเป็นหนึ่งส่วนสาม ตัวนี้ตัดก็กลายเป็น สาม x บวก ห้ากำลังหนึ่งส่วนสอง dx บวกหนึ่งส่วน สี่ส่วนสาม ตบหนึ่งส่วนสามเข้าไปสี่ยังอยู่อินทิเกรต สาม x บวกห้า กำลังลบหนึ่งส่วนสอง dx เราสามารถเติมสามไปคูณในใจได้ เติมสามไปคูณในใจก็เป็นสามส่วนเก้า อินทิเกรตเจ้า สาม x บวก ห้ากำลังหนึ่งส่วนสองเติมสามไปคูณบวก ห้าไม่มีผลนะครับตัดสามแล้วนะเติม เติมสามไปคูณก็เป็นสี่ส่วนเก้า อินทิเกรตเจ้า สาม x บวก ห้ากำลังลบหนึ่งส่วนสอง d สาม x บวกห้า นะครับเพราะฉะนั้น มันจะเป็น สาม x บวกห้า กำลังเพิ่มเป็นสามส่วนสองเป็นสามส่วนสองเป็นสองส่วน ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง สองเป็นแปดส่วนเก้า แปดส่วนเก้า สาม x บวกห้า กำลังหนึ่งส่วนสองบวกสี่ ผมถูกหรือคุณผิด อะไร ผิดตรงไหนครับ ตรงนี้เอาคู่คู่หูนรกคูณนะครับ มันจะกลายเป็นรูท x คูณบนคูณล่าง ลบด้วยรูท x ลบสอง จำเหลี่ยมนะครับกรณีที่เราต้องการตัวนี้หายไป จะกลายเป็นผลต่างกำลังสองได้ ทันไหมนี่ ทันไหม เบ็ดทันไหม มันจะเป็นลบบวกอันนี้บวกเอาลบคูณก็กลายเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ใช่ไหมแทน ทันนะเอาผลต่างคูณบนคูณล่างคูณบนกับหนึ่งได้ตัวนี้คูณล่างมันก็ตกในรูปผลต่างกำลังสอง มันก็จะเป็น กำลังสองรูทหายลบชลบเป็นบวกสองนะ ตรงนี้ออกมาเป็นสองดึงไว้ข้างนอก อินทิเกรต x ลบอินทิเกรต x ลบสอง dx เสร็จแล้วเราก็ตีโฟร์แฮนด์เบาๆทีละตัว นะครับเติมในใจนะ อะไรนะครับ ไม่ได้ครับเพราะตัวนี้เป็นผลบวก เราต้องคูณแยกส่วนก่อน เราต้องเอาคู่ของมันผลต่างคูณเข้าทั้งหมดเลยล่าง มันก็จะขาดออกเลยกลายเป็นผลบวก นะครับมันเป็นผลบวก เราพลิกขึ้นไปเลยไม่ได้นะคนละความหมายกัน ผม ชื่นชมคนคนหนึ่งมากในห้องนี้ เขามาเรียนเดินถอยหลังเลยเดี๋ยวเขาไปฝึกเรียนเดินหน้านะ แล้วเขาทำหน้าตาเหมือนอัจฉริยะเทพมากเข้าใจ ไม่ธรรมดามากฮะ ก็ทำให้พี่ทึ่งเลยเว้ย พี่ว่าพี่เป็นเทพแล้วเจอเองพี่กลายเป็นเทพอสูรไปเลย รูท สามรูท x บวกสามกำลังสาม นะฮะตรงนี้เราจะต้องลากนะครับลากเข้าไปดูทีละตัวให้ได้ นะฮะ เนี่ย คนละส่วนอยู่แล้วนะคนละก้อน ยกกำไรยกกำลังเข้าไปดึงตัวนี้กลับก่อนแบบสบายใจ นะฮะรูท สามบวกรูท x บวกสาม ตรงนี้ สาม x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง d เพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งส่วนสอง เพิ่มด้วยหนึ่งส่วนสองนะกำลังเพิ่ม ดึงตัวนี้กลับก่อนแล้วหนึ่งส่วนสองนี้ก็พลิกมาเป็นสองตัวนี้นะครับ นี่ปุ๊บเราบวกสามเข้าไปในใจได้ไหมทีนี้ดึงกลับแล้ว เราบวกสามเข้าไปจังหวะนี้ เพื่อที่จะเอาตรงนี้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น u เห็นไหมนี่เหมือนกัน u กำลัง n บวกหนึ่ง ก็เพิ่มกำลังให้มันใช่ไหมตรงนี้ตัวเดียวกันนะครับ เพิ่มกำลังเป็นหนึ่งเอาตัวนี้บวกเข้าไปย้ายไปบวกเข้าเป็นเป็น x กำลังหนึ่งสองบวกสาม กำลังเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็น เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งสองหนึ่งสองก็ตัดมาเจอตรงนี้เป็นสี่อีก เขียนให้เท่ๆตัวนี้ก็กลายเป็นรูท สามบวกรูท x บวกสามกำลังสาม d เท่าไหร่ครับ สามบวกรูท x ตรงนี้นะ นี่ก็มีรูทซ้ำอีกตัวหนึ่งตรงนี้นี่ u หรือยังนี่ มีผลไหมบวกนี้มีผลไหม u กำลัง n du ใช่ไหมเป็นเท่าไหร่ u กำลัง n บวกหนึ่งเป็นสี่ส่วน สี่บวก c cat ฮะ ก็ตัดหมดก็ตัดที่ล่ะ ข้อสิบสี่ ดึงอะไรก่อนแอร์กี่ ฮะ อะไรนะ ตอนนี้ถ้าเราท่องมองว่าเราจะดึงไซน์ ที่เราผ่านมาเรา diff ไซน์ u ได้อะไรครับ diff ไซน์ u ได้ cos u cos u diff u เพราะฉะนั้น ปัญหาเราก็ต้องดูที่หลังไซน์ เราต้องสร้าง u หลังไซน์เห็นไหมเราต้องสร้าง u หลัง cos หลังไซน์ให้เท่ากันได้ได้ e ฮะ อ๋อ เหตุผลเยอะนะครับ เราต้องดึง x ตัวนี้กลับไปก่อนนะครับ x ตัวย่อยดึงกลับก็เป็น x กำลังสองส่วน ส่วนสองตัดนี่นะ cos u du ไหม อะไรครับ diff diff sin u ได้ cos u diff u เพราะฉะนั้น cos u diff u เอากลับไปนะชุดนี้นะครับ cos u diff u กลายเป็นอะไร ไม่สิ ไม่ลบนะ diff sin ได้ cos cos sin cos กลับไปก็เป็น sin e ตัวนี้ยังอยู่ sin ดึงเป็น d sin x กำลังสอง ตรงนี้ diff e กำลัง u เท่าไหร่นะ ได้ e กำลัง u diff u ใช่ป่ะ มัน e กำลัง u diff u ไหมนี่ e กำลัง u diff u ไหม เราเดินจากบรรทัดนี้เนี่ยเนี่ยกลับมานี่ใช่ไหม เป็นหนึ่งส่วนสอง e sin x กำลังสองบวกสี่ กำลังสามเป็น diff e sin x กำลังสอง บวกไลบอยไหมบวกสี่ตัวนี้ u กำลัง n du นะ หนึ่งส่วนสอง e กำลัง u ส่วนสี่เป็นแปด บวกสี่ เองเติมสองที่นี่ใช่ไหม แล้วดึงกลับ สองก็ตัดสองหมดพอดี อ่ะดึงกลับแล้วสองมีโผล่ไหม เออก็โอเคอันนี้ความหมายเดียวกัน อ๋อก็กลับไปกำลังจากหนึ่งก็เป็นสองสองอาหารสองสองไว้นี่ เอ้าโง่จริงเอา อ่ะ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  x กำลังสองส่วนสองนี่ความหมายเดียวกันแต่ที่เติ้ลบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ นะอย่างนี้ใช่ไหมเติมแต่แรกก็ดึงกลับไปเป็น สองนี้ไม่เกี่ยวก็อยู่นี่ ก็เป็น x กำลังสองส่วนสองพอดีความหมายเดียวกันเพราะ diff x กำลังสองได้สอง x อ่ะก็ความหมายเดียวกัน แต่วิธีอธิบายมันแตกต่างเฉยๆ สิบห้า แทน กำลังสาม สอง x sec กำลังสอง x dx diff แทน u ได้อะไรนะครับ diff แทน u ได้ diff แทน u ได้ sec กำลังสอง u diff diff u มันขาดอะไรนี่ ขาดสองนะ เติมสองไปหน้าหลัง diff ตัดด้วยสองนะครับ โอเคไหม เพราะนั้นก็ต้องกลับไปจากบรรทัดที่เด้งกลับมานี่กลายเป็น หนึ่งส่วนสองแทน กำลังสาม สอง x d d แทน สอง x u กำลังสาม du ยังนี่ u กำลังสาม du เป็น u กำลังสี่ ส่วนสี่บวก แคทแมว มันไปอยู่ที่ u กำลัง n นะฮะ ถึงบอกว่าท่องดิฟให้มันได้ชัวร์ๆและอินทิเกรตจะเดินกลับง่ายมันจะมองเห็นว่ามันหลุดออกมายังไงเวลาโยกกลับเนี่ยโยกได้ นะฮะเพราะนั้นอย่าลันนะครับ ข้อสิบหกใครทำได้ก็ถือว่าเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง ตอบหนึ่ง แทนแล้วตอบหนึ่ง แทน ห้า x dx ข้อสิบหกนะครับ แทน ห้า x dx เราแทนเราเจอมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว แทนมันเกิดจากไซน์ ส่วนด้วยคอส เมื่อกี้ diff cos ได้อะไรนะ diff cos ได้ลบไซน์ใช่ไหมงั้นพี่เติมลบเข้าไป นะ ไซน์ก็เป็น ไซน์ ห้า x d ห้า x เติมห้าตัดห้า cos ห้า x Diff cos ใช่ไหมฮะ diff cos u ได้ลบ sin u diff u ใช่ป่ะ ที่เราท่องมานะให้ผมเติมลบ เติมลบ เติมลบ เพราะฉะนั้น sin u diff u sin u diff u มันจะกลับเป็นอะไรครับ ลบหนึ่งส่วนห้า เป็น d cos ห้า x ส่วนด้วย cos ห้า x ใช่ไหม โอเคไหมใครงงบ้าง diff cos u ได้ลบ sin u diff u เพราะฉะนั้น sin u diff u ก็กลับไปเป็น cos ตรงนี้มันไปเหมือนกับสิ่งที่เรารู้จักหรือเปล่านี่ du ส่วน u ไหมนี่ u ส่วน u diff อะไรนะได้ du ส่วน u diff ln u ได้หนึ่งส่วน u diff diff u เพราะตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น d ln u ได้ไหม d ln u ไหม d ln d ln cos ห้า x d ln cos ห้า x ใช่ป่ะ อ้าว มันอินทิเกรตชน diff อะไรสูตรสูตรในชีวิตเราก็คนที่สามอะ เหลืออะไรลบหนึ่งส่วนห้า ln cos ห้า x ทำไมใส่ absolute นะฮะ ตามสูตรไม่ใช่ตามสูตร เออตามสูตรอ่ะไม่ใช่ตามสูตรหลัง log ต้องเป็นอะไรเสมอเป็นบวก ข้อสิบเอ็ด สิบเจ็ดใครทำได้ไม่ธรรมดา อ่าเสริมข้อสิบหกจุดหนึ่งก่อน ถ้า ln เป็นก็ต้อง tan ถ้า tan เป็นก็ต้อง cot เป็นด้วย อ่า ทำซ้ำ แค่เปลี่ยนบนล่างเฉยๆแล้วก็ทะแยงทะแยงเข้าไป นะฮะค่อยๆทะแยงทะแยงเข้าไป เป็ดอมยิ้มเลยพูดเรื่องทะแยงทะแยง พวกเป็ดนี่มันชอบทะแยงทะแยงอยู่แล้ว